นี่จะขึ้น ไปบน
กับดอกไม้ธูปเทียนทองนะฮะนี่เป็นชุดๆเลยมะลิมาลาบุปผามาลัย
โบสถ์ เก่า สักการะบูชา
ศรัทธาราคาบุญศรัทธาราคาใจ
หลวงพ่อยิ้ม
ก็ต้องอธิษฐานให้ดีนะคุณละอธิษฐานนะโยมนะ
อืมสบาย สักการะบูชาหลวงพ่อยิ้ม อืมโบสถ์นี่เป็นแอร์เย็นสบาย สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสการเรนะพุทธมหานุภาโวอิมินาสการเรนะธัมมะ มหานุภาโวอิมินาสการเรนะสังฆมหานุภาโวเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคะรังสัพพะราพังสัพพะสุขังสัพพะ ทะนังภวันตุเมสาธุ สาธุ ก็มีของหลวงพ่อยิ้มคุ้มครองปกปักรักษาข้าพเจ้าได้มาสักการะบูชานี้ขอให้หลวงพ่อ มีแต่ความสุขยิ้มสิริ ความสุขความเจริญก้าวหน้าการงานเจริญรุ่งเรือง สาธุสาธุ ร่ำรวยคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา โอ้ สาธุสาธุสาธุ กราบสักการะบูชาเสร็จ
นี่นะบรรดาสาธุชนใจดีใจงาม
พ่อยิ้ม
ยังไม่ไปกราบไปขอพร ขอ
จะเป็นห่มผ้าหลวงพ่อยิ้ม มีห่มผ้าด้วยนะ พ่อยิ้ม สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิขอบารมีหลวงพ่อยิ้มคุ้มครองปกปักรักษาให้มีแต่ความสุขความเจริญ ไปไหนมาไหนก็ให้คนยิ้ม อย่าได้มีคน คิดลายปองร้ายมีแต่ความสุข ให้คนเมตตาสาธุสาธุ
เราเดินละเอียดเราย่ำเราดีนะ แม่พระธรณีก็เป็นโบสถ์ และในรอบก็จะนำมาลงโทษแต่พระบารมีก็ได้
พ่อยิ้มนะ
อย่าลืมนะน้ำมันตะเกียง รอบๆอุโบสถนั้นมีด้านนอกก็มีนะตำบลนอกทันใจลึกๆเลยภายในวัด ได้อยู่ไหนก็สร้างบุญสร้างกุศลแต่น้ำมันตะเกียงเพื่อบูชาประจำวันพระประจำวันเกิด
มีความสวยงาม โบสถ์ที่สวยงามมาก
คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยแม่เขาบอกว่าปกเกตได้แต่พระ
สวยงาม ความสุข
บางถวายเมฆรุ่งไม่มีราคา คนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นพระประจำวันนี้นั้นมีกุมารท่าน
ในโบสถ์ ความสวยงามไม่ไม่เป็น
บอกว่ามีเทพเทวาเทวดา
ห้องแอร์ด้วยนะ มีแอร์ด้วย
หกพระองค์ ถ้าเกิดวันอาทิตย์มีเทวดาหกองค์
พ่อยิ้ม
บางทีเราเกิดวันจันทร์เขาบอกกำลังใจใสสะอาด
สา
ได้แก่พระปางห้ามญาติพุ่มมิตรจิตรักษา ประจำวันจันทร์นั้นมีกุมาร
สาธุสาธุสาธุร่ำร่ำรวยรวย
มีเทพเทวาเทวดาถึงสิบห้าองค์ เทวดาสิบห้าองค์เนี่ยใครเกิดวันจันทร์ปางห้ามญาติ แต่ถ้าวันตะเคียนก็ด้วยนะสำวันเกิดให้ได้แน่นะชีวิตคนเราประจำวันเกิดเนี่ย
มีแต่ความสุขความเจริญสาธุสาธุร่มเย็น อยู่ดีมีสุข
แล้วก็เกิดวันอังคารเขาบอกวันอังคารกำลังใจจะใสสะอาด